Bang Music Award 2015 The Coolest The Hottest และนี่คือการรวมตัวของผู้ชนะสุดคูลจาก 3 เวทีสุดฮอต กับการประกาศผลรางวัลในสาขา Breakout Artist มาตัง The Star สงกรานต์ The Voice และต้น Academy Fantasia
ต้องบอกนะครับว่าเวลาเนี่ย
ยังไม่หายเหนื่อยเลยครับ
หายเหนื่อยเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ยังครับ
คุณยังไม่หายเหนื่อยใช่ไหม
ต้องบอกก่อนว่ายังไม่หายเหนื่อยเลยครับ
ต้องบอกก่อนว่าคุณสงกรานต์เพิ่งจะโชว์เสร็จนะครับ
เดี๋ยวให้พี่สงกรานต์พักเหนื่อยแป๊บนึงค่ะ
พักกันก่อนสักพักเดี๋ยวพูดให้ก่อนคุณพักไปก่อน
คุยไปก่อนเลยครับผม
ค่ะ
ต้องบอกนะครับว่าเวลาเนี่ยผ่านไปเร็วเหมือนโกหกเลย
ค่ะ
เผลอไปแป๊บๆเนี่ย Academy Fantasia ของผมเนี่ยนะมีมาถึงซีซั่นที่ 12 แล้วก็ครบ1รอบพอดีเลย
ค่ะ The Star ก็ไม่แพ้กันค่ะ 11 ปีแล้วเลขสวยมากค่ะ
ใช่ไหม จริง
โอ้โห ถ้างั้นน่ะ ผมก็ไม่พูดอะไรแล้วล่ะ
โอ้สักหน่อยค่ะสักหน่อย
ผมไม่พูดอะไรละของผมเข้าปีที่
สักหน่อยไหม
4 ปีนี้ครับผม ก็ต้องรอดูด้วยนะครับฝากติดตามก็ด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราขอขอบคุณ Bang Music Awards มากๆเลยที่ทำให้พวกเรา3คนจาก3เวทีมายืนอยู่ด้วยกันวันนี้และจริงๆก็ต้องบอกว่าเวทีของพวกเราทั้ง3คนเลยนะครับทั้ง3เวทีเนี่ยก็เป็นเวทีที่สร้างศิลปินรุ่นใหม่
ค่ะ
ที่เป็น inspiration ให้กับคลื่นลูกใหม่ต่างๆนานามากมายเลยเพราะฉะนั้นรางวัลที่เราจะประกาศต่อไปเนี่ยเป็นรางวัลของศิลปินที่มาแรงแซงโค้งมากๆในปีที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าใครได้ชิงในรางวัล Bang Music Award 2015 สาขา Breakout Artist ไปดูกันเลยค่ะ
แม่ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มากครับไม่เห็นตัวเองตรงนี้ครับ เมื่อกี้ก็ได้เห็นไปแล้วนะครับว่ามีใครบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าใครจะได้เป็น the best breakout artist ครับผม
ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับ POLYCAT ด้วยครับ
Yeah.
รางวัลต่อไปค่ะ Favorite Breakout Artist ได้แก่ กั้งวรกรค่ะ
ครับผมขอบคุณสำหรับรางวัล Favorite Breakout Artist จาก Bang Music Award นะครับผมก็ดีใจมากๆฮะไงขอบคุณทุกๆคนนะครับที่โหวตให้กันนะครับ ขอบคุณที่โหวตทาง SMS และทางเว็บไซต์ด้วยนะครับผมก็รู้สึกเสียใจนะฮะแล้วก็จริงๆ อยากไปร่วมงานมากๆนะครับ แต่ว่าติดภารกิจต้องไปให้กำลังใจพี่ๆที่อเมริกานะครับผมยังไงก็ขอฝากให้ทุกๆคนนะฮะมีความสุขอยู่ใน Bang Music Award นี้แทนกันด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยกับคุณกั้งวรกรอีกหนึ่งครั้งนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขอเชิญถ่ายรูปเลยครับ
ค่ะโพลีแคท
ฉันต้องทำให้ได้ จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ จะเปล่งประกายงดงาม ฉันจะไม่ท้อ เพราะฉันคือคนร้องเพลง จะร้องไปตามที่ใจบรรเลงให้เพลงนี้กูก้องไป ดาวจะเต็มฟ้า แต่ฟ้าก็ยังกว้างใหญ่ ก็เห็นยังมีที่ว่างมากมายที่พอให้ดาวอีกดวง และฉันจะไม่ยอมแพ้ฉันนั้นนะเพียงใดก็จะรับมัน จะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝันก็ทำไปตามหัวใจ เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันอยากเป็น เพื่อดาวดวงนั้นอยากต้องเป็นไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงบนฟ้าฟ้า เพื่อดาวดวงนั้นและฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ และจะทำให้โลกได้รับรู้ ฉันจะเป็นดาว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม พวกเรา The Star 11 คร
สวัสดี
ค่ะ
ับ ครับผมวันนี้พวกเราก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากเลยนะครับ ที่ได้มาร่วมงาน Bang Music Award 2015 ในครั้งนี้นะครับ
ครับผม
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราครับผม พวกเราก็ขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ก็โชว์ของพวกเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ก็ยังไงไปสนุกกันต่อเลยค่ะ
ขอบคุณพี่หญิงมากนะคะ ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งได้ไหมคะ ค่ะ ชื่อมาตังนะคะ ชื่อจริงชื่อว่านางสาวระดับดาวศรีระวงศ์ค่ะ ตอนนี้มาตังอายุ 15 ปีค่ะ มาจากจังหวัดอุดรธานีนะคะ ก็มีเพลงซิงเกิลแรกเป็นของตัวเองนะคะ ก็ดีใจมากที่ได้มีเพลง ซิงเกิลแรกเป็นของตัวเอง ดีใจคักขนาดคักอีหลี ดีใจจนบ่ฮู้สิเว้าหยังภูมิใจหลายหลาย ทันมื้อนี้ก็อยากให้ทุกคนมาฟังเพลงแรกของมาตังด้วยค่ะ อัศจรรย์ของหัวใจค่ะ เป็นสิ่งที่เกินคาดฝัน เรื่องอัศจรรย์ของหัวใจ ตั้งแต่เธอเข้ามา ก็เปลี่ยนชีวิตฉันไป จากไม่เคยเชื่อว่ารักแท้ มีจริงแต่วันนี้เธอทำให้ทั้งหัวใจฉันมันเปลี่ยน ไป เพราะเธอเท่านั้น ขอมือได้ไหมคะ สิ่งที่ไม่น่าเกิดเรื่องที่ไม่เคยคิดไม่เคยฝัน กลับกลายเป็นเรื่องจริงเธอปรากฏกายแล้วในใจ ฉัน นี่คือรักหรือเปล่า เกิดขึ้นมาโดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัว เป็นสิ่งที่เกินคาดฝันเรื่องอัศจรรย์ของหัวใจ ตั้งแต่เธอเข้ามา ก็เปลี่ยนชีวิตฉันไป จากไม่เคยเชื่อว่ารักแท้มีจริงแต่วันนี้เธอทำให้ทั้งหัวใจฉันมันเปลี่ยนไป เพราะเธอเท่านั้น คืออัศจรรย์ของหัวใจ ค่ะก็ขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดนะคะ ยังไงถ้าชอบเพลงนี้ก็โหลดได้ค่ะ ค่ะงั้นไปสนุกกันต่อนะคะกับสามสาวสุดเซ็กซี่พี่หญิงพี่เกรซและพี่เมย์ค่ะ
อยู่คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจ คิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่า ไปลันลาตามประสาคนโสดหนุ่มคนไหนจ้องจะขอเบอร์ เราเพิ่งเจอไม่ให้เบอร์อย่าโกรธเล่นตัวก่อนอย่างอนนะขอโทษ เดี๋ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเลิงรา ดื่มกันบ้างเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา ไอ้ไปขึ้นสวรรค์
หนุ่มฟอหล่อเฟียวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
เมื่อวานแว้นไปบางนา เมื่อวานแว้นไปบางนาหนุ่มๆถามว่านี่ยาย่าใช่ไหมเนี่ย
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
เมื่อวานแว้นไปบางพลู เมื่อวานแว้นไปบางพลูหนุ่มๆวิ่งมาดูถามชมพู่หรือเปล่าเนี่ย
ใส่ทองขับแว่นปากแดงดึงสักก้อยเฉียบขาดบอยบอยปากเปรี้ยวเฟี้ยวฟ้ารถโดนคนดีที่ไม่โชว์พราวคอพึ่งพี่ยาวก้อยเห็นกัดฟัน
ของบาทลูกบอสขูดชามไล่เม็ดน็อตเลดโอเชนทำลอยอิตาลี
อยากนั่งปีโนเคอาทอตีโชคพี่ใหญ่ดียังไงดีวะโอ้
ใหญ่จริงไหมคะพี่คะ ถึงเราจริงๆหรือเปล่า สะใจน้องจะอยู่ยาวนะแต่ชุดคนสาวของพี่คนเดียวนะ
ไหนชาวแบงค์อวอร์ดใครเป็นชาวร็อกแสดงพลังของพวกคุณออกมาแล้ว พร้อมกัน
ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไป เธอ ไม่มีคำว่าสูงวัดได้หัวใจ เธอ ไม่ว่าจะสูง ดาวเพียงไหนจะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไปจะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไป ล้มลงแล้วก็ไม่แคล้วสิ่งหนึ่งคือฉันไม่ยอมแพ้จะฝ่าฟันแม้เธอนั้นจะกีดกันฉันไม่เหมือนกันไม่มีวันยอมแพ้ ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไปจะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหน จะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไป
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ